BigDestination ร่วมกับ leelawadeeholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์จากประเทศญี่ปุ่นครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่คือฮิเมจิครับเป็นปราสาท
ชื่อของปราสาทฮิเมจิ
ฮิเมจิคุณผู้ชมครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่นเราไปมาหลายพระราชวังหลายปราสาทนะ
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยจากพี่เอ๋พูดเดะเลยครับเด่นที่สุด
ครับ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ปราสาทนกกระเรียนขาว Himeji Castle ประเทศญี่ปุ่น ปราสาทฮิเมจิเป็นปราสาทเก่าที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ โดยตั้งอยู่ในพื้นที่รวมประมาณ สองจุดสามสาม ตารางกิโลเมตร เคยใช้เป็นศูนย์กลางการปกครองในภูมิภาคคันไซอีกด้วย ที่นี่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ซึ่งได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งส่งผลให้ในแต่ละปีที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมมากกว่า สองจุดแปด ล้านคน ซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศมากถึงประมาณ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่คือฮิเมจิครับเป็นปราสาท
ชื่อของปราสาทฮิเมจิ
ฮิเมจิคุณผู้ชมครับฮิเมะภาษาญี่ปุ่นแปลว่า เจ้าหญิง
อ๋อ
เมืองเมืองนี้ก็เลยจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเจ้าหญิงเล็กๆๆนะฮะเต็มไปหมดนอกเมืองนอกปราสาทเราไปเดินกันแต่ทีนี้วันนี้เราพามาเที่ยวปราสาทคุณผู้ชมครับปราสาทนี้ถือว่าเป็นปราสาทที่ผมว่าเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นและคนญี่ปุ่นเองก็ว่าเป็นอันดับหนึ่งคุณผู้ชมครับปราสาทที่ญี่ปุ่นนี่ดังๆมีประมาณสักแปดปราสาทแต่ที่เป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าปราสาทที่นี่ไม่เคยถูกทำลายเลยเรื่องที่หนึ่งสร้างมาสี่ร้อยกว่าปีเป็นปราสาทสีขาวที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับ
นี่ไง นี่ ที่ประเทศญี่ปุ่นเราไปมาหลายพระราชวังหลายปราสาทนะ
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยจากพี่เอ๋พูดเดะเลยครับเด่นที่สุด
ครับ คุณผู้ชม
สวยงามที่สุด
หลายปราสาทที่เราไปชมกันมาก็มีการสร้างซ่อมแซมต้องใช้คำนี้สร้างซ่อมแซมที่นี่ไม่เคยโดนทำลายเลยแล้วก็เคยถูกปิด
อืม
เพื่อจะซ่อมให้มันสวยแบบนี้ถึงแปดปี
อ่าไปแปดปีเลยเหรอ
อ๋อ ปิดแปดปีไม่ให้เข้าแล้วก็ซ่อมไปเรื่อยค่อยๆซ่อมให้มันสวยแต่ไม่เคยโดนทำลายนะฮะ
โอ้ คือสีเสืออะไรพวกนี้นะฮะ
ฉะนั้นแล้วที่นี่คือเป็นของใช่คุณผู้ชม
ก็ต้องผุอะไรต่ออะไรไปบ้างพังไปบ้างก็ต้องสี่ร้อยกว่าปี
นะฮะนี่ไงนี่ก็เป็นเรื่องราวของปราสาทที่แสดงถึงความ
ครับ ยิ่งใหญ่
ตระหง่านสง่างาม แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าเยอะแยะเกี่ยวกับปราสาทเป็นตำนงตำนานเยอะแยะไปหมดเลยทำให้คนเอ่อเคารพยำเกรงก็มีมีหลายตำนานมากครับที่พูดถึงปราสาทแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในจะดูที่ว่าเราสามารถปีนสวรรค์ชั้นเจ็ดได้ไหมคุณผู้ชมครับ
ยิ่งใหญ่จริงๆ ที่เราเห็นนะตาเราเบื้องล่างตรงนี้ห้าชั้นนะครับถ้าเรานับจากสีขาวแต่มีด้านหลังก่อนจะขึ้นไปอีกสอง
ครับ นี่เป็นเจ็ดชั้นแต่ชันมากคุณผู้ชมฮะ
ทั้งหมดเนี่ยห้าชั้น ชันมาก
แต่ว่าคุ้มถ้าขึ้นไปถึงข้างบนแล้วคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมเดินเล่นไปเรื่อยๆดูที่ว่าจะถึงชั้นเจ็ดไหมฮะเชิญฮะ
สำหรับปราสาทฮิเมจิแห่งนี้ถือเป็นหนึ่งในปราสาทเก่าที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดของญี่ปุ่น โดยปราสาทแห่งนี้อยู่มาอย่างยาวนาน และรอดพ้นจากเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งสงคราม และเหตุการณ์ทางธรรมชาติมาได้ทั้งหมดครับทำให้ที่นี่ได้กลายเป็นหนึ่งในปราสาทที่ยังคงสภาพดั้งเดิมและสมบูรณ์มากที่สุดของญี่ปุ่นนั่นเอง
พระเอก
อ้าว
คุณผู้ชม
โอ้โหเรียกนานท่านผู้ชมไม่มาเลยเมื่อยนะเนี่ย
คุณผู้ชม
บอกงี้
นี่เดินมาแป๊บเดียวก็ได้
งี้
พัดมาเลยนี่ฮะ
นกกระเรียนขาวไหมเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายมุมนั้นน่ะได้จะได้แบบนี้เลยนี่เลยนี่เลย
คุณผู้ชม นกกระเรียน นี่ เราก็ไม่ได้อวดเฉพาะรูปนกกระเรียน
นี่นกกระเรียนขาว
รูปปราสาทอย่างเดียวนะฮะเขาอวดความเป็นมรดกโลกและก็สมบัติล้ำค่าของประเทศเลยนะฮะต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ
อือหือ
ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศญี่ปุ่นเลย
สำหรับการมาเที่ยวที่ปราสาทแห่งนี้คุณผู้ชมจะต้องเตรียมร่างกายสักหน่อยนะครับ เพราะภายในปราสาทมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง และการขึ้นไปยังตัวปราสาทนั้นต้องเดินบนทางลาดชันในระดับหนึ่ง แต่บอกได้เลยว่าเมื่อไปถึงยันจุดชมวิวของปราสาท มันจะเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
แหก <laughs> บอกตามตรง
บอกเลย นอกจากจะกว้างแล้ว
เออ
ยังไกลด้วย
ขึ้น
<laughs> แล้วก็สูงด้วยคุณผู้ชมโอ้โห
ขึ้นเดิน ขึ้นเดิน
แล้วก็ชัน
โอ้โหต้องคิดด้วยนะ
ฮะ
ถ้าไม่มีอันนี้ช่วยนะ ก็บอกเป็น
แย่เลย คุณผู้ชมนี่คือปราสาทที่ต้องเตรียมร่างกายมาอย่างดีฮะเนื่องจากว่าเป็นปราสาทที่กว้างและก็สูงแล้วก็ใหญ่แล้วลองดูครับที่ผมบอกว่าเป็นปราสาทอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนั้นจริงไหมนะฮะ จริงในเรื่องที่ว่าไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่เลยไม่มีอะไรที่พังเลยมีซ่อมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นฮะและความอลังการความขาวโพลนของเขาปราสาทนกกระเรียนขาวสวยงามจริงๆครับ